สวัสดีปีใหม่ครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดตู้กาชา mayuika นะครับ หรือว่าเทพไฟนั่นเอง แล้วก็ตัวคุณยาย citlali นะครับ นี่เลย เดี๋ยววันนี้จะหมดกี่โรนะครับ เราไปดูกันเลย สำหรับอาวุธนะครับ ผมอาจจะยังไม่เปิดนะ เพราะว่ากลัวหลุดเลทได้มาเป็นสมุดของคุณยายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดตู้ถาวรเล่นกันด้วย อ่ะเดี๋ยวผมแลกโลไว้ก่อนนะครับ น่าจะต้องแลกไว้สัก สองร้อยโลนะครับ กันเหนียว กันเหนียวไว้สักสองร้อยโล ปึ๊บ อ่ะ โอเคครับ ประวัตินะครับ ผมมีโลเดียว เพิ่งเปิดชาสก้าไปนะครับ มีโลเดียว เอ้ย หนึ่งโลนะครับ ได้โอโรรอนมา เริ่มกันที่คุณยายก่อนแล้วกันนะครับ คุณยาย สิบ โลแรก เป็นโลที่ สิบเอ็ด นะครับ นี่ สิบเอ็ด ไดโอนานะครับ ผมอยากได้คาชิน่า โลที่ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าเราจะเปิดแบบสลับตู้ โลที่ สามสิบเอ็ด นะครับ หุ้ย ทองเลย ออเดเชียนะครับ อันนี้หลุดเลท สติหลุดไปเลยนะครับ เมื่อกี้ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ ยี่สิบสอง นะครับ แสดงว่าน่าจะมีอีกประมาณ เก้า โล ถ้ามันไม่ทองเบิ้ลนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ นี่ ได้เดเซียมานะ ก็เป็นโลที่ สิบเก้า ตกใจนะครับ ตกใจ เฮ้ย ก้าหมิงมาไง โลที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ไม่ได้คาชิน่าเลย โลที่ สามสิบเก้า นะครับ ปึ๊บ โลที่ สี่สิบเก้า คาชิน่ามาแล้วนะครับ โลที่ ห้าสิบเก้า ปึ๊บ อ่า ไดโอนา โลที่ หกสิบเก้า ก็ยังลึกอยู่นะครับ เฮ้ย คาชิน่ามา โลที่ เจ็ดสิบเก้า แต่น่าจะทองแล้วนะครับ อันนี้การันตี หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด นะครับ นี่ เจ็ดสิบแปด บวก ยี่สิบสอง
にある未来の道を見てあげる。
เป็นเท่าไหร่ ผม
悪用は
กดเครื่องคิดเลขก่อน
形勢は君に
เจ็ดสิบแปด บวก ยี่สิบสอง หนึ่งร้อย โลพอดีนะครับสำหรับคุณยาย เพราะว่าผมหลุดเลทไปเนาะ นี่ใครจะเปิดก็วางแผนดีๆนะครับ อุ้ย ฟิชเชอร์ผม สี่หก ด้วย โอ้ดีนะครับ มาต่อ mayuika นะครับ อืม ก็มีสองโลเนาะ เพราะว่า เอ้ย มีโลเดียว เพราะว่ามัน เจ็ดสิบแปด พอดีนะครับ โลที่ สิบเอ็ด ปึ๊บ เบนเน็ตนะครับ โลที่ ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบเอ็ด คาชิน่านะครับ สี่หก ยัง ไม่แน่ใจนะครับ โลที่ สามสิบสอง เอ้ย สามสิบเอ็ด นะครับ อะไรผม อุ้ย โอ้โห คาชิน่ามารัวๆนะครับ สี่หก เรียบร้อย สามสิบเอ็ด เนาะ โลที่ สี่สิบเอ็ด ครับ มาเลยไหม ยัง โลที่ ห้าสิบเอ็ด ก็ยังไม่มานะครับ โลที่ หกสิบเอ็ด ปึ๊บ คาชิน่านะครับ โลที่ เจ็ดสิบเอ็ด วิทองเลย หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ โอ้โห เคอฉิง หนึ่ง อ่า มีหลุดมาอีกหนึ่งโลนะครับ เฮ้อ เจ็ดสิบห้าเนาะ เมื่อกี้หลุด หลุดมาเคอฉิง เจ็ดสิบห้า แล้วก็มีแถมให้หนึ่ง หรือผมนับผิด หกสิบห้าสิ อ่า หกสิบห้า เพราะว่า อุ้ย ไม่ใช่นะครับ หรือใช่ อ๋อ มันเจ็ดสิบเอ็ด ก็เป็นหกโล เป็นประมาณสิบหกโล เอาเป็นว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าผมนับผิดอ่ะ ผมขึ้นเป็นเลขให้ละกันนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ประมาณ ยี่สิบหก นะครับ โห ผมก็ สองร้อย โลไม่พอนะครับ สำหรับสองตัวละคร ผมเปิดไปละ ยี่สิบ ก็ประมาณ ห้าสิบ น่าจะ น่าจะออกแหละ ผมว่า ประมาณอีก ห้าสิบ โล ผมว่าน่าจะออกละ ปึ๊บ สามสิบ กว่าละครับ ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่าโล ห้าสิบ นะครับ เวลาทองออกผมตื่นเต้น ผมก็นับผิดไปเลยทีนี้ ยังนะครับ โลที่ หกสิบ กว่า โอ้ ผมหลุดแบบ หลุดยับอะ หกสิบ เจ็ดสิบแล้วมั้ง คือ ผมแลกมาประมาณ สองร้อยหกสิบโลนะครับ อืม ทั้งหมดที่ผมหมุนไปอ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า mayuika สิบ คือ สองร้อยห้าสิบเก้า <laughs> สองตัวละครนะครับ ผมหมุนไป สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบแปด ราวๆนี้ สองร้อยห้าสิบแปด สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ แค่ตู้ตัวละครอ่ะ ผมเปิดไปสองตัวละคร สี่ศูนย์ นะครับ ไม่ต้องพูดถึงตู้อาวุธเลย เพราะว่าครึ่งหลังผมก็ไม่มีนะครับ ทั้งอาเลคิโน ทั้ง เอ่อ น้องชื่ออะไร แครอล นะครับ ทั้งสองตัวเลย ผมก็เลยจะรอไปเปิดครึ่งหลังด้วย ตู้อาวุธก็เลยจะข้ามก่อนนะครับ อ่ะ มาเปิดตู้ถาวรกันเล่นๆ ป่ะ เริ่มกัน เฮ้ย ผมลืมดูประวัติ ชืบ อ่ะ สิบโล สิบโลดูประวัติก่อนนะครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด บวก สิบ เข้าไปเป็น สี่สิบเอ็ด โลนะครับ ห้าสิบเอ็ด นี่ หกสิบเอ็ด ชื่อทองไหม ไม่ทอง ซายุนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด อุ้ย ซายุผมยังไม่ สี่หก อีกหรอ ผมอยากได้อาวุธ ห้าดาว หุ้ย เจ็ดสิบเอ็ด ยังไม่มาเลย นะครับ อ่ะ เจ็ดสิบสอง มันเหลือทีละโลแล้วไง ผมอยากให้มันออกมาสักทองหนึ่ง เจ็ดสิบสาม อุ้ย คาเว คาเวก็ยังไม่ สี่หก นะครับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า สงสัยจะไม่ทองแล้วมั้ง เจ็ดสิบหก ไม่ทองนะครับ นี่ประมาณนี้นะสำหรับตู้ถาวรนะ ผมเปิดเล่น นี่เลยนะครับ ก็หนักอยู่ หมดไป สองร้อย สองร้อยห้าสิบแปด โลสำหรับตัวละคร ผมดวงไม่ดีด้วย หลุดเลทด้วย แต่ผมหลุดเลทไม่ ไม่ลึกนะครับ หกสิบ กับ ยี่สิบ กว่าโล ก็ยังหมดไปเยอะเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดทั้งสองตัวละครก็วางแผนนะครับ สำหรับอาวุธนี้ก็หนักนะ เพื่อนๆข้ามได้ก็ข้าม ผมก็ข้ามนะ เพราะว่าสมุดคุณยายส่วนตัวผมมองว่ายังไม่ ยังไม่ ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ เผื่อหลุดมาคนที่ใช้ดีก็มีหมอไปนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะฉะนั้นใครอยากได้ดาบผมว่าข้ามไปก่อนได้ เพราะว่าหนักหน่วงจริงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มต้นปีมาผมหลุดไปเลยนะครับ สองตัวละคร แต่ว่าช่วงก่อนๆน่ะผมไม่หลุดเรทมานานแล้วนะครับ นี่ซื้อแวะซื้อ skin หูเถาก่อน น่ารักมากนะครับ skin ปีใหม่ นะครับ ใครที่จะเปิดตัวละครนะครับ ทั้งเทพไฟ mayuika แล้วก็ตัวของคุณยาย citlali นะครับ ก็ขอให้ไม่หลุดเรทนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนก็ขอให้ไม่หลุดเรทมาไวๆแล้วกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครชอบ Genshin Impact นะครับ ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทดสอบคุณยายกับเทพไฟก่อนนะครับ ว่าจะเก่งขนาดไหนนะ ยังไงฝากด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย